สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนี่เป็น Seven Day Daily สำหรับราศีมิถุน เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาประจำวันที่ สามสิบเอ็ดถึงเจ็ด มิถุนายนเป็นความรักทั่วไปที่เป็นประเด็น คนโสดผู้อ่านมีไว้ให้หลายหัวข้อแล้วนะคะ มีคนโสด Random Twin Flame Soulmate True Love New Love ประจำ สิบสอง ราศี รายเดือน สิบสอง ราศี คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นไม่ใช่หัวข้อของคุณค่ะ รับชมที่ สิบสอง ราศีได้เลย ผู้อ่านมีไว้ให้ครบทุกหัวข้อนะ ก็เช็คดูใน channel ของเราได้เลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาราศีมิถุนจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดู energy กันหน่อย Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับท่านใดอยากจะร่วมทำบุญผ่านทางการเช่าหินมงคลนะคะ ไม่ได้ทำเป็นการค้าผู้อ่านก็จะไม่ได้มีเว็บไซต์ให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ขอดู Energy เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ราศีมิถุนค่ะ โอเค Consolation Devotion Refocus Return ค่อนข้างชัดเจนนะ บางท่านอาจจะห่างกันไปนานแล้วล่ะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองกันสักระยะแล้ว หรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน Energy ออกมาเหมือนเป็น no communicate นะคะ คนคนนี้ที่คุณรู้สึกด้วย คนที่คุณเป็นประเด็นด้วยนะคะ ที่คุณอยากจะทราบเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาในครั้งนี้ ราศีมิถุนออกมาบอกว่า return ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเริ่มต้นใหม่ครั้งต่อเมื่อคุณทั้งคู่นะคะ พร้อมคุณทั้งคู่มีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น คุณทั้งคู่จะจะกลับมาปรับความเข้าใจเปิดเผยความรู้สึก แล้วก็โฟกัสไปยังเป้าหมายที่มันควรจะเป็นตั้งแต่แรกนะคะ Energy ออกมาโดยรวมเป็นไปในทิศทางที่ดีในช่วง เจ็ด วันนับจากนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับข่าวคราวจากเขา เขาอาจจะทักทายมา ถ้ามีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจหรือที่เขาไม่สบายใจ หรือถ้าเขามีคำถามอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ หรือคุณถ้ามีคำถามอะไรในใจเกี่ยวกับเขา จะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ได้เปิดเผยความตอบนะคะ ได้เปิดเผยความในใจซึ่งกันและกัน อะไรที่เคยปิดบังซ่อนเร้นนะคะ จะมีเกณฑ์ได้เปิดเผยใจพูดคุยนะคะ เปิดเผยความรู้สึกกันอีกครั้ง แล้วก็ refocus อาจเป็นไปได้ที่คุณทั้งคู่จะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็โฟกัสไปที่ความต้องการของคุณทั้งคู่ คุณทั้งคู่มองดูโดยรวมแล้วก็ยังคงจะอาจจะมีเกณฑ์ว่าต้องการที่จะมีกันและกันไว้ในชีวิตนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ ขอทราบเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ราศีมิถุนค่ะ ขอดูตัวเขาหน่อยนะ โอเค ตัวเขาในเวลานี้เป็น Seven of Wands ยังหัวร้อนอยู่เลยเนาะ ยังอยู่ในช่วงที่เขาต้องพยายาม ปรับสมดุลจิตใจของเขาอ่ะ อาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะช่วงนี้ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ ด้วยเรื่องคำพูดหรืออะไรก็ตามนะ อาจเป็นไปได้เขาก็ยังไม่อยากที่จะติดต่อกลับมา เพราะว่าด้วยอารมณ์ของเขาความรู้สึกของเขานะ คงจะต้องรอความพร้อมอย่างที่บอก ตัวคุณเป็นยังไงบ้างคะ ดีมาก ตัวคุณค่อนข้างที่จะนิ่งนะ อารมณ์นิ่ง เหมือนเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น Four Emperor โอเคค่ะ ขออีกหนึ่งใบเอาล่ะ โอเค The Sun Energy สวยค่ะ Ten of Wands อืม ตัวเขาในเวลานี้เขายังอยู่ในช่วงของการที่พยายามเคลียร์ energy ตัวเขาเองนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ค่อนข้างร้อน หรือว่าในช่วงเวลานี้ถ้าเวลาที่เขาคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่รักเขา คุณไม่ต้องการเขา คุณเป็นฝ่ายผลักเขาออกจากชีวิต ทั้งๆที่เขารักคุณมาก หรืออาจจะสลับกันได้ แต่ energy มันมาจากฝั่งเขา คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำ และธาตุดินก็เป็นไปได้ เขาอยู่ในช่วงของการที่เรียกได้ว่า พยายามที่จะเคลียร์ energy นะคะ คือเหมือนถ้าเป็นคนที่ยังอยู่ในช่วงของมีอารมณ์โกรธหรือโมโห ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอาจจะต้องอยู่กับตัวเองเพื่อจะให้ความรู้สึกนั้นน่ะเบาบางลงนะคะ ค่อนข้างอยู่ในช่วงของการพยายามเคลียร์ความรู้สึกที่เรียกได้ว่า upset น่ะ อารมณ์เสียหงุดหงิดนะ เวลาที่คิดถึงเรื่องระหว่างคุณกับเขา เขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีช้อยหรือคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขามากที่ควรนะ แต่ Energy Eight of Pentacles เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะ คิดถึงแล้วก็เอาจริงๆแล้วเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องพูดคุยกัน หรือก่อนหน้านี้ เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะที่จะต้องมาพูดคุยกันนะ ตัวคุณเป็น Queen of Pentacles Nine of Wands Page of Swords คุณแค่รอดูสถานการณ์เพราะคุณเหนื่อยที่จะต้อง fighting ค่ะ เหนื่อยที่ต้องเถียง เหนื่อยที่จะต้องทะเลาะ มันไม่ใช่เวลานะ คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงทางอารมณ์สูง คุณอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องรายได้ของครอบครัว การดูแลคนรอบข้างเป็นหลักนะ รักครั้งใหม่ในเวลานี้คุณยังไม่ได้โฟกัสเท่าที่ควร เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อย แล้วก็คุณอยากจะพักก่อน อยากจะโฟกัสไปที่เรื่องสำคัญคือเรื่องตัวคุณเองก่อนนะ Page of Swords ยังออกมาบอกว่าคุณต้องการเวลานี้ในการที่จะดูนะคะ ว่าทำไมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรตรงไหนนะ มันถึงได้มีมันถึงได้มีเหตุที่จะต้องห่างกันไม่เข้าใจกันนะคะ คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ แต่คนละแง่มุมเท่านั้นเอง คุณอยู่ในแง่มุมของการที่เข้าอกเข้าใจเหตุผลดีทีเดียวค่ะ และตัวคุณเองก็อาจจะเข้าใจเขาด้วยว่าเขารู้สึกยังไง คุณถึงได้ไม่พยายามนะไปกดดัน ไม่ส่งข้อความ คุณนิ่งมากๆ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่ามันเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะสมนะ ให้เขาเป็นฝ่าย take action ก่อน เพราะเขาจะทำแต่จะต้องใช้เวลา คนคนนี้ต้องใช้เวลา แต่อาทิตย์หน้าคุณอาจจะได้รับข่าวข่าวจากเขานะ หรืออาทิตย์หน้าอาจจะมีข้อความมาด้วยความห่วงใย หรือว่าอาจจะมีข้อความเป็นลักษณะคำถามในสิ่งที่เขาต้องการคำตอบ ให้คิดให้ดีก่อนที่จะตอบเท่านั้นเอง เพราะคนคนนี้อาจจะหัวร้อนง่าย หรืออาจจะสลับกันนะ คุณจะต้องหลีกเลี่ยงการ fighting ทางด้านอารมณ์ความรู้สึก ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะกลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ เขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์เขาเป็น Emperor และคุณเป็น Knight of Swords ค่ะ เอ่อเขาคงจะขอใช้เวลาในช่วงนี้อยู่กับตัวเขาเองสักระยะ แต่ Emperor ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดเขาจะรู้ใจตัวเองนั่นแหละว่าเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตจริงๆนะคะ เมื่อถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ return นะ มันจะมีเกณฑ์การได้กลับมาพูดคุยถึงความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ตัวคุณเป็น Knight of Swords คุณรอดูสถานการณ์ด้วยความเข้าใจนะ ถ้ามีการกลับมาก็คงจะได้เปิดใจพูดคุยกัน คุณพร้อมจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา แต่ในที่ Knight of Swords จึงออกมาบอกว่าคุณไม่พร้อมที่จะวิ่งไล่ตามใครนะ ถ้าการกลับมาครั้งนี้การพูดคุยไม่ประสบผล หรือถ้าเขาไม่ติดต่อกลับมา ปล่อยให้คุณรอนานวัน คุณจะตัดสินใจ move on นะคะ เพราะคุณเหนื่อยที่จะวิ่งไล่ตามนะ ยังไงก็ตามจะต้องระมัดระวังค่ะเวลาที่คุณทั้งคู่กลับมาคุยกันอีกครั้ง มันจะมีเหตุการณ์หรือดราม่าหรือ toxic เกิดขึ้นอีก คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวราศีมังกร ไม่อยากให้กลับมาคุยกันเร็วเกินไปนะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้ถ้าเป็นเกณฑ์ถ้ามีเกณฑ์จะต้องกลับมาทำความเข้าใจ ให้ตอบเฉพาะประเด็นที่สำคัญอย่าเพิ่งลงลึกในความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ เพราะมันจะเกิดดราม่า toxic relationship มันจะเป็นพิษ มันจะถกเถียงกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไม่ติดนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ทั้งๆที่คุณก็ energy ออกมาค่อนข้างดีทีเดียว พอสมควรแล้วล่ะนะ ดีดีมากๆเลยแหละนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ Ten of Wands นะ นับจากนี้ถ้ารอได้นะคะ ให้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวคุณเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุข คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ คุณจะประสบความสำเร็จในความรักนะ เพราะคุณเป็น Empress นะ The Sun จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ผู้อ่านมองดูว่าถ้ามันไม่ work หรือถ้าเขาปล่อยคุณรอนาน มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ move on และมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่เพราะ energy เป็น The Sun นะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้มีเกณฑ์ว่ายังไงก็คงจะติดต่อกลับมาปรับความเข้าใจดังนั้นนะคะ The Sun ออกมาบอกว่ามันก็ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด มันก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ แต่มันจะต้องขึ้นอยู่กับที่ทั้งตัวคุณและตัวเขา จะต้องเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นในการกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์ สามารถไปต่อได้ไหมในเรื่องราวของการเป็นคู่รัก ไปต่อได้ไหม ต้องบอกว่าต้องล้างหมดทุกอย่างเลยค่ะ เคลียร์หมดทุกอย่าง เคลียร์ใจแล้ว เคลียร์ปัญหาแล้ว เริ่มต้นเรียนรู้ดูใจกันใหม่ เหมือนจีบกันใหม่ๆ ถึงจะเป็น Empress ได้ แต่ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ คุณไม่อยากตามตัดสินใจ move on คุณจะได้พบรักครั้งใหม่นะ คนคนนี้เป็น The Sun ค่ะนะ เป็นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็น long distance ก็เป็นไปได้ที่คุณจะได้เจอ แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะ ใครใหม่ๆที่คุณจะได้เจอ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันหน่อย เขามีข้อความอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง เอาละ I will make things right between us one day ในวันหนึ่งเมื่อเขาพร้อม เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้อง เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุด เขาจะทำให้มันลงตัวที่สุด แต่คนคนนี้บอกเลยว่าคือต้องใช้เวลา I know I made hard mistake เขารู้ว่าเขาได้ทำสิ่งผิดพลาดอะไรใดๆลงไปบ้าง แต่ในเวลานี้เขาต้องการเวลาจริงๆนะ ต้องการความพร้อม I can't take this anymore เขาไม่สามารถทำอะไรในช่วงเวลานี้ได้ค่ะ อย่างที่บอกอารมณ์ความรู้สึกมันยังไม่พร้อมนะคะ ต่อเมื่อพร้อม ผู้อ่านมองดูว่าก็ค่อนข้างนาน แต่ว่าอาทิตย์ที่จะถึงนี้เป็นอาทิตย์ที่คุณจะได้รับข่าวข่าวนะจากเขาหรืออาจจะได้รับคำถามอะไรบางอย่าง คุณก็แค่ตอบคำถาม ไม่จำเป็นต้องลงลึกในรายละเอียด เซนต์เกเบรียลอยากจะบอกอะไรในท้ายที่สุดคะ Vision Board Create โอเคค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องหันกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเอง ดูแลความรู้สึกตัวคุณเองให้ดีๆ เพราะในเวลานี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวคุณอยู่กับตัวคุณและคุณรู้ดีที่สุด สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ดีอยู่แล้ว ทำต่อไป ทำทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองค่ะ และคุณจะเคลื่อนตัวไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการ New Relationship กำลังจะเข้ามา ในขณะเดียวกันคนคนนี้ก็ต้องการเวลาในการที่จะ return ขอให้มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ราศีมิถุน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ